K NEWS ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 ตุลาคม 2568 ครับ ท่านครับวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมแต่รวดเร็วกว่าเดิมก็คือความรู้สึกนึกคิดที่มองว่าการกระทำของบุคคลต่างๆที่เริ่มส่อออกมาอย่างชัดเจนตีกลับอย่างรวดเร็ว ตรงนี้จึงเป็นประเด็นที่จะคุยกันวันนี้หัวข้อนั่นแหละครับ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ขณะนี้กำลังตกอยู่ในสถานะที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับ มีเรื่องราวต่างๆนานาถาโถมเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่อมีอะไร ผมยังไม่มั่นใจว่านายอนุทินจะสามารถรับได้ขนาดไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างพรรคพวกกันเองกับตนเอง ไม่ได้มีการต่อสู้กับฝ่ายอื่นฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ สังเกตได้นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาแต่งเรื่องที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นประเด็นในการใส่ร้ายป้ายสีพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยหรือดร.ทักษิณชินวัตรหรือนายกอิงก็ดี เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เงียบหายไปลงบ้าง ไม่มาเป็นกระแสหลักเหมือนที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ผมเห็นภาพข่าวปรากฏเมื่อคืนที่ผ่านมา การที่นายอนุทินชาญวีรกูลออกตามสื่อต่างๆ มีคนแชร์ มีคนเผยแพร่นำสิ่งเหล่านี้มาแบ่งปันให้กันดูคือภาพนายอนุทินคอพับคาเก้าอี้ เหมือนกับคนที่นั่งอยู่แล้วหมดสติฟุบลงไปนั่นแหละครับ เป็นลักษณะคลับคล้ายคลับคาแบบนั้น ซึ่งอยู่ในร้านตัดผมแห่งหนึ่งกำลังจะแสดงให้พวกเราเห็นว่าทำงานมาเหน็ดเหนื่อยทั้งวันเจียดเวลาอันน้อยนิดดึกดื่นมาตัดผม เป็นเวลาที่ต้องพักผ่อนแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จสิ้นภารกิจกำลังจะสื่อสารแบบนั้นในการที่เรียกว่ายุทธวิธีของรัฐบาลสร้างภาพสร้างวาทกรรมเขาจะใช้กันแบบนี้ แต่ความคาดหมายของพวกเรามันก็รู้อยู่แล้วว่าความเป็นจริงไม่หนีพ้นไปจากภาพนี้หรอกครับ ไม่นานหรอกครับ รับให้ไหวก็แล้วกัน ขณะนี้มันเป็นที่ชัดเจนว่าเรื่องราวต่างๆที่ถาโถมเข้ามาสู่นายอนุทิน เป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดเนื่องจากไม่ใช่เป็นการมาจี้จุดมายิงตรงสู่นายอนุทินเพียงคนเดียว แต่เป็นการรวมเรื่องราวของพรรคพวกเพื่อนฝูง ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เล็กผู้น้อย กลุ่มคนที่ดันนายอนุทินมาเป็นนายกนั่นแหละครับ หมายความว่านายอนุทินกำลังแบกรับภาระอันหนักหนารับหน้าเสือทุกด้าน เป็นตัวแทนในการที่จะเรียกว่าตำบลกระสุนตก กระสุนในที่นี้เป็นกระสุนปืนใหญ่นะครับ สิ่งเหล่านี้นายอนุทินโทษคนอื่นมิได้ ใดๆก็ตามการกระทำทั้งหมดไม่มีใครไปจับยัดเยียดใส่มือให้เหมือนกับท่านกระทำต่อคนอื่น สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ท่านถูกบีบบังคับ ถูกให้ถอยเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่แคบลงแคบลง บอกตามตรงนะครับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นเพราะว่าละครเรื่องนี้นำตัวแสดงที่พวกท่านกำหนดขึ้นมาชื่อทักษิณชินวัตรไปไว้ในเรือนจำมันจึงเป็นการที่ชาวโลกเขาไม่มีความเกรงใจต่อพวกท่านในการที่จะกระทำอะไรก็ตามแต่ให้ถูกต้องตามกฎหมายตามครรลองคองธรรมตามสิ่งที่สมควรจะกระทำเนื่องจากพฤติกรรมเหล่านั้นเขาเชื่อว่าพวกท่านเป็นคนที่กระทำได้เป็นคนที่สั่งการได้เพราะเขาอาจจะเชื่อว่าพวกท่านเป็นพวกเดียวกันกับระบอบสำคัญสำคัญระบบต่างๆองค์กรต่างๆในประเทศไทยนี้ใช่ไหมครับ เขาจึงจัดการอย่างรวดเร็วทำอะไรก็ตามแต่ผมบอกแล้วว่าพื้นฐานตรงนี้เขามีอยู่แล้ว ผมยังคิดอยู่เลยว่าเมื่อไรเขาจะทำสักทีหนึ่งแม้แต่ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องของพวกเรานะครับ ที่มาคอมเมนต์ยังมีหลายความเห็นที่พูดเหมือนกันว่า พวกเราไม่มีอะไรจะจัดการเล่นงานกับคนกลุ่มนี้คืนบ้างหรือในลักษณะที่เขาทำเราเอามันคืนบ้างเนี่ยครับเห็นไหมครับ มีจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องพวกเรายังไม่ขาดคำหรอกครับเห็นไหมครับ ประเทศไทยทำอะไรไม่ได้ก็โลกได้ล้อมไว้หมดแล้วสำหรับการกระทำสิ่งเหล่านี้นะครับ ต้องยอมรับแล้วก็ต้องคิดเอาว่าจะได้หนีอย่างที่พูดไว้หรือว่าจะแก้ไขอย่างไร ลองดูกันขณะเดียวกันอาจจะโดนทำโทษ ถึงขนาดที่ว่าโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองจะกี่ปีหรือตลอดชีวิตมิทราบ กรณีที่เทียบเคียงกับนายกเศรษฐาทวีสิน โดนศาลรัฐธรรมนูญถอดถอน ให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่า มีความผิดจริยธรรม มีความไม่เหมาะสมอะไรก็ตามแต่ ในการที่ตั้งนายพิชิตชื่นบาน มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกขณะนั้น ซึ่ง ความเป็นจริงพยานหลักฐานเทียบเคียงกันแล้วนายพิชิตชื่นบานไม่มีสิ่งใดปรากฏด้วยซ้ำขณะที่นายกอนุทินลองดูสิ่งที่ท่านกระทำในลักษณะ กรณีเดียวกัน ดูนะครับ ท่านระวังโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นายกอนุทินชาญวีรกูล ท่าน ทำสิ่งต่างๆที่บุคคลอื่นเขาทำไม่ได้ท่านโชว์เหนือเหลือเกินครับ นี่ยังไม่รวมถึงกรณีที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเอง ส่งลิ่วล้อมาโจมตีเห็นไหมครับลักษณะเดียวกัน ทุกวันนี้เราเห็นหน้าข่าวการที่ พยายาม โยนสิ่ง เป็นเรื่องที่สกปรกเป็นเรื่องที่ ไม่เป็นความขาวสะอาด เป็นเรื่องที่มีธุรกิจสีเทาสีดำพยายามจะโยนไปให้ผู้กองธรรมนัส ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ลิ่วล้อก็ชุดเดิมทีมงานเดิมแบ่งแยกหน้าที่กันทำกระจายกันไปดูผลงานรอซ้ำดาบสองตามตัวบุคคลที่ได้กำหนดมาแล้ว เหล่าลิ่วล้อไม่ว่าจะเป็นโรมเป็นไอซ์เป็นอะไรก็ดี จะ ใช้สิ่งเหล่านี้โจมตี ได้ทั้งคู่ต่อสู้อย่างร้อยเอกธรรมนัสซึ่ง เป็นผู้มีอำนาจอยู่ด้วยกัน เป็นคู่แข่งที่ ไม่สามารถจะจัดการกันได้อย่างโผงผางอย่างโจ่งแจ้ง เพราะว่า ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ต่างคนต่างรู้วิธี จึงได้ใช้การกระทำ แบบระมัดระวังโดยให้ลูกน้องอย่างไอซ์หรือโรมมาโจมตีร้อยเอกธรรมนัส ได้หลายอย่างนะครับหนึ่งเลยให้ธรรมนัสเสียหาย สอง ก็คือการที่เบี่ยงเบนประเด็นความสนใจ ไปร้อยเอกธรรมนัส เหมือนเดิมครับ วิธีการนี้พวกเรารู้กันแล้วนี่แหละครับกำลังจะจัดการกันเองไม่มีใครทำอะไรเขาได้ สักวันหนึ่ง ไม่นานเกินรออย่างแน่นอน เราจะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าผลของการกระทำเดินทางมาเร็วกว่าที่คิดนะครับ แม้กระทั่งบุคคลใกล้ตัวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากันจอมพลังก็ดีหรือ ตัวร้อยเอกธรรมนัสก็ดีมีปัญหา ในเรื่องของข้อครหาการจัดตั้งมูลนิธิ เพื่อรับเงินบริจาคสนับสนุนในการที่จะไปใช้จ่ายตามที่ท่านได้อ้าง ในการวางเลขบัญชี ไว้ในที่ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะสามารถมองเห็นและสนับสนุนโอนเงินเข้าสู่มูลนิธินั้นได้ สืบเรื่องสืบราวไปมาก็ได้รู้ถึงขนาดที่ว่า ตกลง เป็นมูลนิธิ ที่ไม่ใช่ชื่อของตนเองเป็นผู้จัดตั้ง เป็นมูลนิธิ ที่ตนเองเป็นผู้ออกแบบกฎระเบียบต่างๆนานา แต่ไม่ได้เป็นผู้ที่มีชื่อในการที่จะรับ เงินโดยตรง เห็นไหมครับ มีหลายเสียงนะครับที่เขาพูดมาลักษณะที่ว่าเอ๊ะ มันเป็นแบบ การเปิดมูลนิธิสำหรับฟอกเงินหรือไม่ เป็นการกระทำคลับคล้ายคลับคายกับ ยอดเงินที่บริจาคเข้ามา1 ล้านแต่ใช้จ่าย2 ล้าน3 ล้าน แบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาอาจจะคิดได้เห็นไหมครับ ล่าสุดกันจอมพลังก็ได้มายอมรับ ต่อสื่อมวลชนแล้วว่า ก่อตั้งมูลนิธิ ให้คนอื่นบริหาร เพื่อความโปร่งใส เพื่อทำงานได้เต็มที่ในการลงหน้างาน นี่แหละครับ พร้อมยืนยันเส้นทางการเงินเบิกจ่ายโปร่งใสมีหลักฐานแน่นอน ออกมาพูดเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่ผมจะเข้ารายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิจอมพลังมูลนิธิ ธรรมนัสพรหมเผ่าก็ดี เขาได้มีการพูดคุยกันตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อเช้านี้ทางด้านนักกฎหมาย เขาไปเปิดเห็นว่า กฎ ระเบียบข้อบังคับในมูลนิธิซึ่งตนเอง ร่างออกมานั้น ระบุไว้ชัดว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นที่ไม่สามารถ ทำให้มูลนิธินี้เดินต่อไปได้ หากอะไรก็ตามทำให้มูลนิธิต้องล้มลงต้องล้มเลิก ทรัพย์สินทุกอย่างจะต้องตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเห็นไหมครับ เต็มที่เต็มประตู สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ไม่ร้ายแรงใช่ไหมครับพี่น้องเห็นสื่อมวลชนเขาไม่ค่อยที่จะอัดไม่ค่อยที่จะกระแทก ถามจี้เอาประโยชน์ให้กับประชาชนสักทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ทีนี้ผมก็จะขออนุญาตที่จะ เข้าสู่เรื่องหลักเรื่องใหญ่เรื่องโตของประเทศไทย เป็นอันหาที่เปรียบเทียบไม่ได้ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เมื่อวานคือวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง มีประกาศอย่างที่เราได้เห็น เผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ว่า ศาลรัฐธรรมนูญนี้ จะ ให้ มีการนัดที่จะไต่สวน พยานบุคคล นะครับ ของคดีที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องกับท่านภูมิธรรมเวชยชัย ที่ถูกสวไปยื่นร้องกล่าวหาว่าการกระทำสิ่งต่างๆเป็นการแทรกแซงโดยใช้ DSI เป็นเครื่องมือในการที่จะรับคดีจากคดีความอื่นมาเป็นคดีอาญาพิเศษตามพรบกรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นการกลั่นแกล้งเป็นการใช้ DSI เป็นเครื่องมือ สิ่งเหล่านี้เป็นความที่สวไปร้องไว้ สวก็คือผู้ที่เลือกศาลรัฐธรรมนูญผู้ที่คัดสรรเอาตุลาการไปดำรงตำแหน่งศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9ท่านนั่นแหละครับ บอกว่าอยากจะให้ศาลช่วยวินิจฉัย ช่วยดูให้หน่อยว่าสองคนนี้สองท่านนี้เขาน่าจะกระทำความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเห็นไหมครับ การกระทำสิ่งเหล่านี้ควรจะจบจะสิ้นไปตั้งนานแล้วมันหมายความว่าอย่างไรทั้งที่พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปแล้วทั้งสองท่าน ย้อนให้อีกขั้นหนึ่งก็คือขณะที่ยังไม่พ้นท่านก็ได้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วโดยที่ไม่มีพยานหลักฐานที่จะชี้ว่าพันตำรวจเอกทวีสอดส่องไปครอบงำเช่นใด ไปใช้ DSI เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งสวผู้เลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเช่นไร ไม่ได้มีท่านได้สั่งให้เขายุติไปแล้วไม่ให้เขามีหน้าที่ในการที่จะไปควบคุมดูแล DSI ไปแล้วในขณะนั้นจนกระทั่งหลุดพ้นตำแหน่งเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใช่ว่าจะเป็นที่สิ้นสุดไม่มีครับ เกี่ยวไว้เท่าที่เกี่ยวได้จับไว้อย่างนั้นแหละครับมันเป็นประโยชน์ที่จะสามารถนำมาใช้ได้ทุกเมื่อใช่ไหมครับเห็นไหมครับมันหมายความว่ายังไงข้อสันนิษฐานต่างๆนานาในขณะเดียวกันประชาชนผู้มีสิทธิ์โดยตรงผู้มีสิทธิ์เต็มที่ไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาสั่งให้สวยุติหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนได้หรือไม่กรณีที่มีหลักฐานปรากฏชัดจำนวน100กว่าคนเกือบ200มีข้อครหาว่าได้ร่วมกันกระทำการโกงการเลือกตั้งฮั้วกันเข้ามาถึงได้เป็นสวแบบนี้มันยิ่งชัดเจนศาลรัฐธรรมนูญไม่รับข้ออ้างกล่าวมาให้เราได้ยินต่างๆนานาไม่ครบถ้วนกระบวนความนั้นนี้ซื้อเวลายืดเวลาในที่สุดก็ไม่รับเป็นที่ปรากฏชัดว่าทีมงานของตนเองผู้เลือกสรรตนเองเข้ามาพรรคพวกตนเองใช่หรือไม่แบบนี้เป็นการกินรวบประเทศ พวกท่านจำนวนกี่คนนับมาสิครับ มันได้ถึง 300 คนหรือเปล่า ถึง 100 คนบ้างไหม มาทำการมีอำนาจบาตรใหญ่ในการชี้ขาดประเทศไทย ปราศจาก การใช้ดุลพินิจที่สุจริต ที่ ใช้ดุลพินิจโดยความเที่ยงธรรม กับประชาชนทุกคน กับนักการเมืองทุกฝ่าย ท่านได้ใช้อย่างนั้นสักครั้งหนึ่งไหมตั้งแต่มีองค์กรเหล่านี้มา มันเป็นองค์กรที่เรียกว่า องค์กรปราบปรามทักษิณชินวัตรปราบปรามเพื่อไทยหรือไม่ องค์กรปราบปรามประชาธิปไตยหรือไม่ ฝ่ายใดก็ตามแต่ไปเรียกร้องเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ คำว่าประชาธิปไตย มันเป็นการขัดหูขัดตาท่านเหลือเกินใช่ไหมครับ เป็นการที่ยอมไม่ได้ใช่ไหมครับรังเกียจประชาธิปไตยมากเหลือเกิน นี่แหละครับ ถ้าฝ่ายของตนเองนี่สันนิษฐานว่า น่าจะไม่มีความผิดปล่อยให้ทำงานไปได้ แต่ถ้าฝ่ายตรงกันข้าม สันนิษฐานว่า น่าจะเกิดความเสียหาย น่าจะเกิด ความมิดีมิชอบอย่างร้ายแรงไว้ก่อนเห็นไหมครับ เป็นภัยต่อประเทศชาตินะครับไม่ใช่ของดีนั่นนะครับ มีหน้ามีตา กล้ากระทำสิ่งเหล่านี้ลงไป ท่านไม่ได้ อายไม่ได้เกรงใจคนไทย ไม่ได้เกรงใจประชาชน ในสิ่งที่จะกระทำสิ่งต่างๆที่ได้ตั้งธงเอาไว้แล้วคลับคล้ายคลับคาว่าจะเป็นเช่นนั้น สิ่งเหล่านี้ ถ้าหากให้ยกมือแบ่งแยกกันอยู่นะครับ พวกท่านจะเป็นชนกลุ่มน้อย เป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งไม่ถึง100หลังคาเรือน ที่เหลือจะเป็นประชาชนทั้งหมด ในประเทศนะครับ ตรงนี้ พูดให้เห็นภาพ พูดให้นึกถึงอกถึงใจความรู้สึกพี่น้องประชาชน ให้มีความเกรงใจกันบ้างนะครับกระทำสิ่งต่างๆอย่างท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ผมนี่ปี 62 ผมลุยแดดลุยฝนกับท่านทวีอยู่ประมาณ 6-7 เดือนได้เหมือนกัน ภาคสนาม ผมมีโอกาสได้ ทำงานช่วยท่าน ท่านพูด ทุกวันทุกเวที ทุกหมู่บ้านทุกชุมชน ความสำคัญในการ ที่จะต้องให้มีไว้ในประเทศไทยก็คือ หลักนิติรัฐนิติธรรมที่นำมาใช้นำมาปฏิบัติอย่างจริงจัง ท่านเป็นคนที่ เป็นคนสายยุติธรรมโดยตรง เป็นคนรักความยุติธรรม ไม่มีหรอกครับ ไปทำตามใจนายไปเอื้อช่วยทักษิณอย่างที่พวกท่านกล่าวหา ใช้วาทกรรม ไปปลูกฝัง สร้างภาพเหล่านั้นให้ติดตัวเขาไม่ครับ ของจริงครับ ของปลอมคือของพวกท่าน เนื่องจากว่าถ้าเอาของจริงมาวัดมาชี้ขาดมาตัดสินกัน อย่างไรคนเหล่านี้อย่างทวีสอดส่องภูมิธรรมเวชยชัย ทักษิณชินวัตร เขาไม่ได้มีอะไรที่ปรากฏเป็นความผิดพลาดเป็นสิ่งที่กระทำผิดต่อกฎหมาย นั่นคือเขากระทำโดยความถูกต้องตามปกติโลกเขาทำกันแบบนั้น หลักการไม่ยาก ความที่ผิดเพี้ยน ความที่ทำให้สิ่งควรจะทำในความถูกต้องไปเป็นสิ่งที่เลวร้าย เอามาใช้ทุกวันนี้คือพวกท่าน มันคลับคล้ายคลับคลาแบบนั้น แล้วท่านก็จะมายกมาพูดกันเอง สร้างเขียนขึ้นมากันเอง ระบุตัวบทกฎหมายขึ้นมากันเอง ตีความกันเอง ไม่มีอะไรตายตัว เคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาในการที่จะตีความทางด้านกฎหมายแล้วแต่จะไปใช้กับใครใช่ไหมครับ สำคัญนะครับ ตรงนี้เราถึงได้มาพูดกันมันเป็นประเด็นใหญ่หัวข้อที่ขึ้นวันนี้ก็คือเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ ผมมองดูแล้วนี่ ผมรู้สึกว่า ท่านดูนะครับ มันเป็นการที่สวเข้าชื่อกันไปร้อง อ้างว่าการกระทำของท่านทวีกับท่านภูมิธรรมผิดอย่างร้ายแรง ทันทีที่ไปร้องรับปั๊บไม่ถึง 7 วัน 15 วันมีผลทันที ผลตามที่ต้องการให้เกิดขึ้นจากผู้ร้อง จากสวผู้เลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปเป็นผู้ตัดสินผู้วินิจฉัย บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้พวกเราเห็นชัดแล้วก็ลองพิจารณาช่วยกันหาวิธีเราจะทำอย่างไร ผมก็ได้แต่พูดอยู่เปล่าๆอย่างนี้แหละครับ ก็พวกท่านก็รู้กันหมดแล้วแต่ว่าที่พูดก็คือนำเสนอสิ่งที่ต้องตอกย้ำกันเตือนใจกันแล้วก็ข่าวสารที่มีอัปเดตแต่ละวันพอได้มาพ่วงเพิ่มเข้าไปในประเด็นแต่ละวันเท่านั้นแหละครับ ขอให้ท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หากคิดว่ามีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ขอให้ท่านเสพข่าวสารอย่างมีสติในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริงมีอะไรเร่งด่วนที่ต้องอัปเดตผมจะรีบกลับมาอีกครั้ง K News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวและผมเกียรติศักดิ์ขอบพระคุณมากครับ